ตรงนี้ต้องรายงานประชาชน แต่ว่าไม่ได้เห็
อืม จริงด้วยค่ะ
น อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีอะไร
อ๋อ
ก็ได้นะคะมันก็จะกลายเป็นอย่างที่เมื่อกี้ใบเฟิร์นถามว่าก็แค่สานสัมพันธ์
ค่ะ <chuckles> หรือเปล่า
ต้องไม่ลืมว่านะคะ จีนกับไทยเนี่ยจีนให้ความสำคัญของประเทศไทยเป็นอันดับที่ 5นะคะอันดับที่5เลยนะคะ
ค่ะ โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสังเกตได้จีนเนี่ยให้ความสำคัญกับประเทศไทยแล้วจีนไม่เคยล้วงลูกระบบการบริหารในประเทศไทยเลยนะคะแล้วสายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยใน243ปีของราชวงศ์จักรีกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งพระมหากษัตริย์ทั้งราชวงศ์
ค่ะ
ไปเยือนจีน ทั้งทางการและไม่ทางการเนี่ย400กว่าครั้ง
ค่ะ
นะคะทำวิจัยเรื่องนี้พอดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากแล้วอย่าลืมว่าคนจีนเนี่ยเข้ามาพึ่งบรมโพธิสมภารนานแล้ว
โอ้ อืม
นะคะในรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยก็
ค่ะตั้งแต่ตอนต้น
200กว่าปีแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะอาจารย์ค่ะเมื่อไทยเนี่ยมีการพึ่งพาการลงทุนจากจีนที่มากขึ้นเนี่ยอาจารย์มองว่าประเทศไทยเนี่ยจะตกไปอยู่ใต้อิทธิพลของเขาหรือเปล่าคะ
คือเราต้องยอมรับนะว่าจีนเขาใหญ่ เหมือนเขาเป็นพญามังกรนะเวลาพญามังกรมันเคลื่อนเนี่ยมันเสียงดังสวบสาบสวบสาบละทีนี้กรณีเนี่ยประเทศไทยอ่ะเป็น
อืม
หนึ่งในอาเซียนที่มีความสำคัญ
ค่ะ
เรามีเศรษฐกิจตัวใหญ่แล้วคนจีนเนี่ยรัฐบาลจีนหรือคนจีนใกล้ชิดกับประเทศไทยมาก
ค่ะ
แล้วเราไม่เคยมีผลกระทบอะไรกันเลยนั่นจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับไทยอย่างที่บอกอันดับ5การมาลงทุนในประเทศไทยอ่ะมีความมั่นคงมากกว่า
อื ม
ประเทศอื่น
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับเพราะฉะนั้นเนี่ย จีนให้ความสำคัญกับประเทศไทยด้านเศรษฐกิจเยอะ จริงแต่ทีนี้เนี่ยรัฐบาลไทยอ่ะจะ ทำยังไงให้ตัวเองรอดเป็นเหาฉลามอ่ะ จีนเขาเป็นฉลามอ่ะเราจะเป็นเหาฉลามที่มีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยอย่างไร
อ๋อ อา
มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วรัฐบาลจีนเชิญดิฉันไปแล้วก็ให้เป็นหัวหน้าทีมกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ของไทยไป เราก็เจอรัฐมนตรีของลาว นะคะรัฐมนตรีเศรษฐกิจของลาวเขาก็เรียกพี่สาวเราถามว่าเราไม่กลัวเหรอกับการที่จีนเข้าไปลงทุนเยอะมากในนั้นเขาบอกเมื่อเราหนีไม่ได้เราหนีจีนไม่ได้แน่นอนเพราะเขาเยอะแล้วเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็ต้องหันหน้าสู้แต่เราจะหันหน้าสู้อย่างไรที่ทำให้เราได้ประโยชน์
อืม
อันนี้เป็นคำถามกลับมาถึงรัฐบาลไทย
อืม
ว่าในยามที่เราเนี่ยเป็นน้องหมายเลข5ของจีน แล้วจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากคุณจะใช้ประโยชน์ตรงนี้อย่างไรโดยที่เราเนี่ยไม่เป็นบ่อนรองให้เขา
อืม
ตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าจีนเนี่ย 1,425 ล้านคน เขาต้องการอาหารการกินเยอะมากเขาต้องพึ่งพา อาหารซึ่งมาจากเราเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้เราจะได้ประโยชน์ยังไง
อืม
นะคะ หรือว่าการที่จีนเนี่ยเอามาลงทุน จีนเขาก็ซื้อเทคโนโลยีเยอะ เพราะความที่คนของเขาเยอะ เพราะฉะนั้นคนจีนแค่เข้ามาเพ่นพ่าน
ค่ะ
1%เนี่ย 1%มันคือ 10 กว่าล้านแล้ว
โอ
ใช่ไหม้ มากกว่ากรุงเทพทั้งกรุงเทพเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันแน่นอนคือการที่คนจีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะ เข้ามาลงทุนในเมืองไทยเยอะ แล้วเมืองไทยมันก็เหมาะด้วย
อา
ใช่ไหมมันก็เหมาะด้วยเนื่องจากว่าเราไม่มีข้อจำกัด
ค่ะ
บังเอิญเนี่ยตัวเองทำวิจัยเรื่อง grey site ของจีน
อ
ในเอเชีย
ืม
เนี่ยนะคะเป็น งานด้านเศรษฐกิจเมื่อสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาในหลายประเทศแต่เราไม่มี
ค่ะ
เช่นในพม่ามีในมาเลเซียอินโดเขามีเพราะว่าเขาจะมีข้อจำกัดบางตัวที่เขาไม่ให้คนนอกเข้าไปเป็นเรื่องความมั่นคงอย่างเงี้ยอย่างเรื่องของ
อืม
insurance หรืออย่างเรื่องของธุรกิจที่เป็น พื้นฐานสำคัญของประเทศเขาไม่ให้ลงเนี่ยนะคะแต่บ้านเราเนี่ยลงได้หมดบ้านเราไม่มีข้อห้าม
ค่ะ อ๋อ <laughs>
อันเนี้ยก็เลยเป็นจุดหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นจุดอ่อน
ค่ะ
นะคะที่ จะเห็นคนจีนเข้ามาลงทุนในเรื่องซึ่งเฮ้ยมันอ่อนไหวนะไม่ควรอย่างเงี้ยเช่นเข้ามากลุ่มในเรื่องของแบงก์
อืม ใช่ค่ะ อื
การเงินใครกุมเงินใครกุมอำนาจ
ม ใช่ค่ะ
หรือในเรื่องของธุรกิจที่มันเป็นความมั่นคงอันเนี้ยโดยหลักแล้วมันไม่ได้
อืม
อันนี้แหละถามว่ารัฐบาลไทยเนี่ยโดยจะ <laughs> โดย ความมั่นคงของวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการรบพุ่งแต่มันเป็นเรื่องของชั้นเชิงทางเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
อันนี้ค่ะก็สำคัญมากเลยที่ต้องระวัง
ค่ะ แล้วอาจารย์คิดว่าการที่เขาขยายตัวเข้ามาในการลงทุนกับไทยอะค่ะเป็นผลดีกับประชาชนทุกระดับชั้นไหมคะหรือว่า เป็นผลดีแค่เฉพาะกลุ่มนายทุน
คืออันนี้เนี่ย รัฐบาลรู้ดีรัฐบาลก็รู้ดีหรือคนที่ อยู่ใน policy maker เนี่ยอยู่ด้านนโยบายก็จะเห็นชัดเจนใช่ไหมว่าจีนเนี่ยเข้ามาลงในทุกระดับเช่นจีนเข้ามาซื้อมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เยอะไหม
อ๋อใช่
จีนส่งคนเข้ามา มหาวิทยาลัยในจีนมีแผนกไทยทุกแผนก
อืม
มหาวิทยาลัยที่ยูนนานที่หนันหนิงที่เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งจูไฮมีหมด เขาจะมีแผนกไทยเลยที่
อืม
นักศึกษาจีนเนี่ยเรียนรู้เรื่องประเทศไทยเรียนรู้การพูดภาษาไทยแล้วก็เคยสอนไงเคยสอนมหาลัยที่หนันหนิงก็ถามคำถามเขาว่าสิ่งที่เขาอยาก
อืม
มาเมืองไทยเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะคะเขาก็บอกว่าเขาอยากมาทำธุรกิจในเมืองไทย
ว้าว
เพราะ มันมีโอกาส
อื
ใช่ไหม
ม
หนึ่งประเทศไทยเนี่ยเราเพิ่งจะแผ่นดินไหวนะประเทศไทยไม่มีหิมะไม่มีความหนาวเย็นมากอะไรอย่างเงี้ยโดยสิ่งแวดล้อมเราดีโดยภูมิยุทธศาสตร์เราดี
ค่ะ
แล้วก็คนไทยอ่ะไม่ใช่คนที่ใจร้ายอ่ะคนไทยก็จะเป็นมิตรกับผู้คนแล้วมีสายสัมพันธ์กับจีนคือมีคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนเยอะอะไรแบบเนี้ยนี้ในแง่ของความมั่นคงเนี่ยต้องดู
ค่ะ อืม
รัฐบาลต้องดู ปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าในเรื่องการแย่งการทำมาหากินเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาเยอะ เขาเยอะแล้วคนจีนค้าขายเก่ง
อืม
ตรงนี้แหละค่ะรัฐบาลไทยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรมเหล่านี้จะปล่อยให้เขาเข้ามาจน คนไทยถูกถอยร่นไหม
อื
อันนี้เรามีมาตรการตั้งเยอะตั้งแยะ
ม ค่ะ
ที่จะดูแลคนของเรา
อืม
อันนี้ค่ะ
ใบเฟิร์นรบกวนขออีกสักประเด็นดีกว่าค่ะอาจารย์เพราะรู้สึกว่าประเด็นเนี้ยสำคัญมากต่อคนไทยทุกคนด้วยเพราะว่าในขณะที่มหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มที่จะจัดการกับสินค้าต่างๆจากจีนซึ่งเราเองเนี่ยก็เป็นฐานผลิตสำคัญในหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วย
อืม ค่ะ
อาจารย์คิดว่าเราควรจะวางตัวยังไงจุดยืนอะไรที่คนไทย รัฐบาลไทยควรจะทำเพื่อที่จะรักษาพันธมิตรทั้งสอง
อืม
หรืออาจารย์มองว่าใครที่เป็นพันธมิตรเราจริงๆหรือไม่มีเลย
อืม คือจริงๆอ่ะ ค้าขายอะนะมันคือทำธุรกิจด้วยกันเนี่ยมันก็อยู่บน
ค่ะ
profit ของทั้งคู่ผลประโยชน์ของทั้งคู่ทีนี้อย่างจีนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาค้าขายเก่งเมื่อเขาค้าขายเก่งเนี่ยเขาไปทุกทิศทุกทาง
ค่ะ
ไหมคะแต่เราเนี่ยเราจะ protect เราจะป้องกัน ธุรกิจของคนไทยยังไงอย่างเช่นการที่สินค้าจีนเนี่ยผักบนแผงทั้งหมดวันนี้เป็นผักจีนทั้งนั้นเลย
อื ม
ซึ่งผักเหล่านี้เนี่ย มันใช้สารเคมีเยอะ ใช่ไหมคะการตรวจสอบเป็นยังไงอะทำไมปล่อยให้เข้ามาแล้วเมืองไทยอะเป็นเมืองผลิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วสินค้าคนไทยไปอยู่ไหน ไปเจอสินค้าจีนซึ่งถูกกว่าอย่างเงี้ยกระเทียมเรา150กระเทียมเขา50
ค่ะ
บาทเงี้ยเราแพ้อยู่แล้วตรงนี้ค่ะมันต้องมีมาตรการในการป้องกัน
โอ้ <chuckles>
สินค้าของไทยไม่ให้กระทบอันนี้ค่ะสำคัญ
ค่ะ ในการวางจุดยืนของเราก็จะต้องคำนึงหลากหลายส่วนซึ่งก็ต้องถือว่าซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยนะคะก็ต้องทำการบ้านในเรื่องนี้อย่างหนักมากๆค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยต้องไปด้วยกันจริงๆนะคะและคุณผู้ชมทุกท่านคะอย่าลืมนะคะที่จะกดติดตามค่ะแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะชาว13สยามไทยด้วยค่ะส่วนวันนี้ถ้าหากว่าจะดูรายละเอียดของสินค้านะคะของทางรายการค่ะสามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ใบเฟิร์นค่ะและอาจารย์ปุรัตนาพรค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ